เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าค่อยๆสาดส่องลงบนถนนสายเล็กในชนบทของประเทศไทย ตั้งแต่เส้นทางคดเคี้ยวทางภาคเหนือ ไปจนถึงถนนที่ไม่เคยหลับไหลในกรุงเทพมหานคร มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างมั่นคงเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจนี่คือ 2026 Yamaha YBR 125 รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออวดตัวเลขบนกระดาษ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อชีวิตจริงของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง ในประเทศไทยรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และ YBR 125 ก็สะท้อนแนวคิดนั้นได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ของมันให้ความรู้สึกสุภาพ เรียบหรูและเป็นผู้ใหญ่เส้นสายของตัวรถดูคมชัดมากขึ้น แต่ยังคงความสมดุลไม่ดุดันจนเกินไปไฟหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น พร้อมให้แสงสว่างที่ใช้งานได้จริง เหมาะทั้งการขี่ตอนเช้าตรู่และกลางคืนบนถนนในเมือง ถังน้ำมันถูกออกแบบให้กระชับรับกับสรีระผู้ขี่อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อมองด้านข้างตัวรถดูโปร่งไม่เทอะทะแต่ก็ยังให้ความรู้สึกแข็งแรงสีตัวถังสะท้อนแสงแดดเมืองไทยได้อย่างสวยงาม รายละเอียดงานประกอบแน่นหนาแสดงถึงคุณภาพในแบบยามาฮ่าที่พร้อมใช้งานระยะยาวทนทั้งฝนแดดและการใช้งานหนักในทุกวัน เมื่อบิดกุญแจเสียงเครื่องยนต์ 125 ซีซี ก็ติดขึ้นอย่างนุ่มนวลเสียงเดินเบาเรียบสงบให้ความรู้สึกมั่นใจทันทีเครื่องยนต์ลูกนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความแรงฉูดฉาด แต่เน้นความเสถียรประหยัดและไว้ใจได้ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของผู้ใช้รถในประเทศไทย เมื่อเริ่มออกตัวการตอบสนองของคันเร่งเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไม่กระชากไม่สะดุดเหมาะมากกับการขี่ในสภาพจราจรหนาแน่นของเมืองใหญ่ การแทรกตัวการเลี้ยวหรือการหยุดแล้วออกใหม่ทำได้ง่าย และเป็นธรรมชาติผู้ขี่ไม่ต้องเกร็งหรือปรับตัวมาก นี่คือรถที่ทำให้การขี่ทุกวันเป็นเรื่องสบาย ไม่ใช่ภาระ เมื่อออกนอกเมืองเครื่องยนต์ของ YBR 125 แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและสมดุล ความเร็วคงที่ทำได้ดีแรงสั่นสะเทือนส่งมาถึงแฮนด์และพักเท้าน้อยมาก ทำให้การขี่ระยะไกลไม่เหนื่อยอย่างที่คิด เกียร์เข้าออกนุ่มอัตราทดถูกจัดมาอย่างเหมาะสมทำให้เครื่องยนต์ทำงานในรอบที่สบาย ไม่ต้องเร่งหนัก ช่วงล่างของรถให้ความรู้สึกมั่นคง รองรับสภาพถนนที่หลากหลายของประเทศไทยได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบในเมืองหรือถนนขรุขระในต่างจังหวัดระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างน่าประทับใจ ทำให้ตัวรถยังคงนิ่งไม่โยนไม่กระด้างเกินไป ท่านั่งของ YBR 125 เป็นแบบตรงตามหลักสรีรศาสตร์แฮนด์อยู่ในตำแหน่งที่พอดีไม่ก้มมาก ไม่ยกสูงเกินไปช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขี่นานๆเบาะนั่งนุ่มกำลังดีรองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนได้อย่างสบาย เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกให้ความมั่นใจการหยุดรถทำได้อย่างนุ่มนวลควบคุมง่ายให้ความรู้สึกปลอดภัยไม่ว่าจะเบรกในความเร็วต่ำหรือฉุกเฉินในสภาพจราจรจริง ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับบุคลิกของรถ ในด้านเทคโนโลยี Yamaha เลือกใส่มาเท่าที่จำเป็นหน้าปัดแสดงผลชัดเจนอ่านง่ายแสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วน โดยไม่รบกวนสมาธิผู้ขี่ ทุกอย่างเน้นการใช้งานจริงมากกว่าความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ 2026 Yamaha YBR 125 คือความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ถูกปรับจูนมาอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับการใช้งานทุกวันช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความอิสระในการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อยๆ เมื่อใช้งานไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงบุคลิกของรถคันนี้ มันไม่เร่งร้อนไม่วุ่นวายแต่มั่นคงและซื่อสัตย์เหมือนเพื่อนร่วมทางที่พร้อมอยู่ข้างคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนพนักงานออฟฟิศหรือผู้ใช้รถทั่วไป YBR 125 ปรับตัวเข้ากับทุกบทบาทได้อย่างลงตัว และเมื่อจอดรถปิดเครื่องแล้วมองย้อนกลับไปสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ Yamaha เข้าใจผู้ขี่อย่างแท้จริง 2026 Yamaha YBR 125 ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือประสบการณ์การเดินทางที่เรียบง่าย แต่มีคุณค่าบนถนนประเทศไทยในทุกๆวัน